เออขอโทษนะครับ วันนี้ปกป้องไม่มาทำงานเหรอครับ
ปกป้องมันลาออกไปแล้ว
ฮะ ลาออกไปแล้วเหรอครับ
ครับ
ฮะ สรุปก็คือ ปกป้องเป็นน้องชายของคุณปันเหรอครับ
ครับ
โลกมนุษย์นี่ช่างกลมดีนะครับ
แล้วนี่นายรู้จักน้องปกป้องด้วยเหรอ
ครับ
รู้จักมานานแค่ไหนแล้วล่ะ
เอ่อ สักพักแล้วครับ คือผมไปซื้อขนมที่นั่นบ่อยๆอ่ะ
อืม
ก็เลยได้คุยกันบ้าง เป็นเพื่อนกัน คุยสนุกดีครับ
ผมไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับน้องตัวเองเลยอะ
เอาจริงนะปัน ทั้งคีอาร์แล้วก็เมทัศน์ชอบกินอะไรฉันยังไม่รู้เลย
ผมขอบคุณมากนะครับคุณเมคิน ที่คุณเป็นเพื่อนเล่นปกป้องอะเขาเป็นเด็กขี้เหงาอะครับ ไม่ค่อยมีเพื่อนมากเท่าไหร่
ส่วนเจ้านี่อ่ะเป็นเด็กขี้เกียจ
นายท่าน
งั้นผมขอตัวเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านก่อนนะครับ
พอพูดถึงคีอาร์แล้วนายได้เจอคีอาร์บ้างหรือเปล่า
ไม่เลยครับ ติดต่อไม่ได้เลยอ่ะ คือ ตอนนี้ผมเป็นห่วงเขามากอะไม่รู้ว่าคีอาคิดอะไรอยู่อะ
ขนาดฉันที่คิดว่ารู้จักคีอาร์ดีแล้วบางครั้งฉันยังไม่รู้เลยว่าเจ้านายคิดอะไรอยู่อ่ะอืมแต่ถ้านายจะไปหาคีอาร์อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงล่ะเข้าใจไหม
ได้ครับนายท่าน ผมไม่ชอบมีปัญหากับใครอยู่แล้ว
เออแล้วนี่กลิ่นเลือดติดตัวนายเต็มไปหมดไม่มีอาการบ้างเลยเหรอ
มีบ้างครับ แต่ควบคุมได้ก็โดยการออกมากินขนมพวกนี้แหละนายท่านลองไหม แล้วไอ้แวมไพร์ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีเนี่ยเขากินของแบบไหนกันเหรอ
ฉันกินเอ่อซาลาเปา
ซาลาเปา
อืม
ทำไมต้องซาลาเปา
ปัณณ์ซื้อให้
หัวใจถวายซาลาเปา
สองเราถูกลิขิตใช้ชะตา